สบายดีเพื่อนเมื่อนีอนเนาะไทยหมดจะมาพาเพื่อนๆมาล่นเกมเกม,เกมโตกระตรนูนนี้อยากคล้ายๆกับญี่ปุ่นเนาะต่ว่าเป็นเกมเกี่ยวกับการกระโดดเนาะกระโดดไปกระโดดมาติ๊กปิ๊ปิ๊ิ๊เนาะมามา,มาลองเล่นกัน,กนเนาะเพราะว่าอันนี้เขากระโดดมาเธอทำอิสก,กันเ้อว้าวมาีไม้ ไปเลยเลยนะเาะไ,ไปเอาจะบอกว่าเราจะไปขับไปในอุโมงค์แหง่งแห่งหนึ่งเนะราไปเจี่ยงในอุโมงค์แห่งนี้มันจะเป็นสีสันหลากหลายมีว้าวมีเหรียญให้อีกเนาะอ้าออกมาเลยออกมาออกมานี่มีเหรียญให้เราจะโดดขึ้นเนาะโดดตึกตึ๊กตึกตึกไปเรื่อยๆเนาะกระพุ้งว่ะ เกมดั่งก้าวนี่มันมีเป้าหมายให้เห็ดอย่างเนะาะภารกจิจเนี่ยเฮาก็บบอกเข้าใจเถื่อเฮามาลองลินน,นน้ากันเนาะเพื่อนๆเคยรินคอมเมนต์มาในเด้อตึ๊ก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 บังคับสิโดดได้ปะฮาวก็บรินทำไอทงองยังบอกเข้าใจเถื่อเนาะมาขึ้นขึ้นว้าวได้เรียนอีกแล้วไปเลยไปเลยไปเลยโดดลงเอาจะลงท่อดลงเบิรงเนาะเบิรงว้าวลงมา อยู่บอลเก่าอีกเนาะไปเธอได้เหรียญได้เหรียญเนาะเภาสะสมเงินเภาสะสมเงินเรื่อยๆสะสมเงินเรื่อยๆเนาะไปว้าวมีภาษาอีกบุาใจอันนี้ชิแม้นภาษาญี่ปุ่นเนาะเท่ากับบุ้งคือกันหรือว่าเป็นภาษาอีหยังเนาะคอมเมนต์มาบอกในเด้อไอ้โดดเลยโดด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 ได้มีดาวเนาะ เป็นแผ่นดาวให้เขาโดดไปตามแผ่นดาวเนาะเข้าไปในท่อเลยอ้าโดดตึมอ้ามีเหรียญอีกแล้วไปเลยลงไปลงไปว้าวกระมวลอยู่ได้เนาะแต่บ่หูภารกิจคำหูภารกิจมันป็่หยางเห็้สิมวลเนาะโดดเลยเฮียลินเธอทำอิดเนาะกระสิประมาณนี้แหละเป็นขาสั้นๆนึงเนาะยันยานเลย ได้เรียนี่เราไม่ยังอันนี้คือกระมิดกระมิบกระมิบเนาะมันเป็นลานกว้างๆเนาะแล้วมันก็มีเครื่องลินเนาะมันมีเครื่องลินอีกเด้อเป็นเพื่อนเอ้ยลองทำมาลินเมึงเด้อนี่จะขึ้นไปต่างต่ว้าวมีรถรถงามแท้รถคันนี้เนาะโดดกันอีกจะโดดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มันแห้งฮับเนี่เาจะบริหาบองอางอย่างเเนาะเลยไปเลย,เลยนี่มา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 โดดเลยตึมว้าวรถสีสมพม งามแต่ดีอ้าวมันเป็นเดินบานเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเดินบานเด้อไปขับไปในอุโมงค์อีกแล้วมันก็คล้ายๆกับเป็นเดินสนามกีฬาเนาะแล้วมันจะมีเครื่องลิ่นนำหลากหลายอย่างเลยมันจะไปเบิงเ่งว่ะในในเดินดังกล่าวมันมีเอเียงแน่ในสนามดังกล่าวนี่เนาะนี่มันจะมี สีสันงามไงไปเรื่อยๆเก็บเงินไปก่อนค่ะว่า,วา,าเรายังบอทันทาภารกิจเนาะนี่มาเห็นนี่ละคนจ่ายไปเลยซะไปเลยภารกิจมันเฮ็ดอย่างนี้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกในเดอ้อเอาเองก็อยากหู้คือกันว่าภารกิจมันเฮ็ดอย่างเนาะ ข้นี่นี่นี่เ,เอียงนี่เป็นเป็นภ hm าษาข้ออ่านบอกเนาะมันมันว้าเกี่ยวกับอย่างมันอาจจะอธิบายเกี่ยวกับของลินบอกหรือว่าแนวใดเนาะนี่ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้วว้าวบอกชิคก็เป็นของลินเนี่ยมีของลินนะเนาะม่อีกเลยดาวเลยไหมไปเรื่อยๆเลย นี่ทั้งหน้าเฮานี่ก็แม่นเป็นสิงซาเนะเป็นของลินเป็นเครื่องลินซิงซาสวรรค์เบาะน่าจะแมนน่นกับหัวใจวันนี้เนาะธาตุกับหัวใจโดดไปเลยมีสะพานสีแดงเนาะมีเงินอีกป้ายเอาเงินเอาเงินปิ้งได้เงินแล้วเฮาสะสมเงินได้หลายเนาะปัจจุบันได้หลายสมควรเนาะ จะไปซื้ออย่างดีเนาะเมอแองไปหาลินบอไปหาเที่ยบบอหายไปไหนน้ำซีเมื่อคืนแน่ว่ามีคนยืนอยู่นี่อีกเขาลองถามเขาว่าเห็นว่าอย่างเนาะยิงวิรีเนาะบ่อน้ำค่อยเลยไปนี่นี่นี่ฮะจะไปแทปภาษาบ,บาอมันบอกเกี่ยวกับอย่างไรแทปนะนี่นี่ลงมามันกระบอมีอ่ะ ลองโดดไปนิดเลยเนาะไปโดดเลยโดดเลยโดดโดดวิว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 ไปเลยเลยเลยโดดขึ้นอีโดดขึ้นเย่โดดได้แล้วมิสกิมิสกินี่อาคิเม็นซื้อเนาะ จะเป็นสืส่อตัวละครที่เขาเล่นอยู่บ่หรือวา่าแนวใดนี่ใชแม่นและนี่ว้าวมาบินอีกแล้วมาหามาบินจักรีเด้มีขี้มาบินกกเด้มันคือสินี่ของลินวางนี่เนาะมันเป็นสไลเดอร์เนาะนี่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 สไลเดอร์นี่เป็นตะม่วนแค่นี่เป็นตะม่วนอีลีอีอย่างเนาะน,นี่เนาะเนาะสีบัวนี่เขาก็บเข้าใจมันเป็นยังงเนาะ มีห้อลิ้นของลิ้นในตอนนี้นี่ลงมาแล้วนี่อน,นี้ก็มีรถไฟสีแดงกลายไปเนาะเขาจะเลาะเบิ่งเนาะมันมีอย่างนี้นี่มันมีบอดมีเครื่องลิ้นต่างๆเนาะเขาจะไปสำรวจเนะาะสำรวจสนามน้ำกาวเนาะสนามกีฬาวอทหรือว่านี่ซินซัสสวรรค์ตัวนี้นี่มีจุดสีเหลืองี่มันอย่างเ่ะอันนี้เป็นตัวภาษาญี่ปุ่นบอ ว้าวงานมิลีบรรยากาศเนาะนี่มันก็บบริวารยังไงเนาะมันก็ไปต่อไปไปต่อเด้อไปต่อไปต่อไปต่อเขาจะลองลินไปก่อนเนาะเขาจะเอบาบลน,น์เอาทำนิทรรศเรื่องอะไรแตเนาะเรากับอ,อยากลินไปเรื่อยๆคือกันเนาะเขาบูฮัวมันมีอย่างนี่เขาอยากฮู้ว่ะ ก็หมนะ่ไงเขาจะให้เฮ็ดอีหยังเนาะภารกิเจเกี่ยวกับเกงค่ะเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาบอกอีกเื่อหนึ่งเลยว่าวอันนี้ก็เป็นของลิ้นเนาะเป็นสิ่งสายยกไปโยกมาเนาะว้าวนี่เขาจะเห็นคนเด้อมีคนใีทางลุ่มกับมีคนใน,น่านี้นี่มาจุดเรื่องเดือยนี่เข้ากับบุงหัวเพื่อนใเอน,นเฮ็ดยงเนาะเลาก็เริ่มสตาร์ทแหละ เราาไปกดเลโดยไปอีดไปเรื่อยเรื่อยนี่มันมันมีลูกศรเหลืองทั้งหน้าเข้าซีไปเลยตัวนี้เนาะเราไปกดบางอย่างนียเนาะมันมีเวลาให้3 0มสิบเอ็มเก้าสิบหกสิบห้าี่เด้ดเด็ดดว่าไเล่าะเบิ้งเนาะเลาะเบิ้งสถานที่ต่างตวางันมีอย่างนเนาะ ไปเลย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 ,เลย,เลยว้าวเด็กขี่สิงซาสวรรค์เด้เนาะเพื่อนเนาะนี่นี่เข้ามาจุดนี่มาเสียเอาตรงนี่ว้าวอุ้ยเจ็บเด้เจ็บเด้เเดต่ำแล้วต่ำอีกเนาะว้าวจะโดดกันนี่เด้ เดินมาหัวกระตับเนาะไปโดดต่อเลยด,ด,ดึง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 ขึ้นไปไปเลยนี่มันมีเวลาให้อีกเลยเนาะเข้าไปหาจุดสีเหลืองนี่มันจะมีเวลาตลน้นี้นี่นี่นนะจะมีมันร้องอย่างเนาะเข้าก็ไว้หลีบเข้าใจต,ตึบมึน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 ตึบว้า ีรถซิงีกิ้ลข้างหน้าเรามีรถไฟสีแดงเห็นบอ่อถาดสีฟ้านี่เนาะนี่ถาดสีฟ้านี่รถมาหาไม้แล้วมันให้เหลืมเห็ดอีกอย่างอีกสุดยอดเลยมีหมากอะร้อยสักสี่เอ็มเนาะว้าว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 มาเห็นอีกแล้วจุดนี้เนาะมาเห็นจุดนี้อีกแล้วมาเห็นอีกแล้วเด้อเพื่อนเราอยากโดดได้มันก็โดดบ่ได้อีกโ กันนี่บ่ได้ก็ไปกับมาอยู่เป็นเพื่อนแนะนำเมาเน่เด้อรถสีบัวรถสีบัวนี่ไปขี่ลองเบิ้งบ่อยากได้ดิจะเกิดติดกเจ้าของรักสฉพาะบีญพี่อยู่บ่านีด้ ดีเนาะไปใส่ดีเด็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเฮ้ยสวยคะแนนเพื่อนเพื่อนสวยคะแนนเขาลงบ่อไรแล้วก็มีแต่ย,นย,ย,นย,ย,นยืนนีเด็กไปเด็กมาไปทางใดบ่อไรเลยสวยคะแนนสวยคะแนนว่าไปใส่บ,บ่อไรเลยสวยคะแนนเด้อนีเด็กไปเอันสปานสีดแดงแน้ วไปเลยเด้อนี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆู้ว่าจุดประสงค์เกมเนาะอ่าภารกิจให้เฮ็ดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเขาแน่เพราะว่าเขายังบุทันหูเถื่อเลยเด้อเขากลับไปวนไปเวียนมาอยู่แถวบริเวณลานดังกล่าวนี่เนาะขึ้นลงขึ้นลงหัวต่ำแทดานอยู่เด้อ ใจเด้อที่ติดตามรับส้มกันเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบายเจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ